สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ล็อกบ้านครับพี่น้องนะครับผม จะเดินทางไปส่งพี่สาวนะครับ เพิ่นจะกลับบ้านแล้ว ไปไหนน้อ ไปเดินทาง ไปเดินทาง เดินทางนะครับผม จะเดินทางไปส่งพี่สาวแล้วพี่น้องนะครับ เพิ่นจะกลับบ้านแล้วนะครับ อยู่คนละอำเภอกันนะครับ บ้านเพิ่นกำลังพุ่นละพี่น้อง <laughs> เฮ็ดความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วพุ่น บ้านเพิ่นหลังพุ่น <laughs> เอานะครับ จะเดินทางกลับแล้ว
กลับแล้ว
<laughs> อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ
สวัสดีจ้า
<laughs> เอาพี่น้อง ฝันดีบ่เมื่อคืนเนี่ย
ฝันดี
ฝันดีเนาะ เอาเดี๋ยวจังไปเว้าเทิงรถเนาะ
แม่น
เว้าเทิงรถจะเดินทางนะท่านผู้ชมนะครับ เก็บข้าวของเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง จังมาฟังนำกันว่าเพิ่นฝันว่าจังใดนะครับ แล้วก็บ่าวเฒ่าฝัน เมื่อคืนก็ฝันแล้ว วันพระนะครับผม ของก็บ่หลายนะครับ ของเพิ่นส่ำนี้นะครับ ของเพิ่นส่ำนี้นะครับผม งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 พี่น้องนะครับ งวดที่แล้ว งวด 57 กับเขาอยู่ครับ แต่ว่างวดที่แล้ว 350 บ่เขานะครับ ความฝันพี่สาวของบ่าวเฒ่าก็บ่เขาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาไปฟังกันเทิงรถครับผม ไปครับท่านผู้ชมครับ เดินทางไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะถามพี่สาวบ่าวเฒ่านำนะครับ เพิ่นฝันว่าจังใดเมื่อคืนนะครับ พี่น้อง ไปส่งพี่สาวพี่น้องครับ จะไปส่งในตัวอำเภอสว่างแดนดินนะครับ เพิ่นก็จะไปย่างตลาดนำ ฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
ฝันดีอยู่
ฝันดีอยู่ติ โอ้
ฝันดี
เว้าดังแหน่เด้อ เดี๋ยวเอฟซีเพิ่นบ่ได้ยิน เอาพี่น้อง งัว <laughs> งัว บ้านเฮากะก็จะมีงัว มีนั่นแน่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ครับ <coughs> ฝันดีอยู่ติ
ฝันดี ฝันเห็นยายเฒ่ามา
เมื่อคืนนี่บ่
เออ
โอ้ คืนวันพระ
ตอนดึกๆ แน่
เออ
เพิ่นมา
มาตอนดึกติ
มาตอนดึก
ยายเฒ่านะ
เออ ยายเฒ่าผู้อยู่เฮียนละ
ลาวเสียไปหลายปี ลาวเสียไปประมาณ 10 ปีแล้วบ่
10 ปีแล้ว
เฮ็ดบุญแจกข้าวหาเพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแล้ว โอ้ เมื่อคืนเพิ่นมาติ
เพิ่นมา
โอ้
เพิ่นมา เพิ่นมาให้โชค
มาให้โชค
เออ
เออ
เพิ่นว่าเอามือมาว่าซั่น เพิ่นก็เลยเขียนเลขใส่ฝ่ามือให้ตัวแดงจึ่งครึ่ง 907
โอ้
เออ
เขียนเลขใส่ฝ่ามือให้
แม่น
907
907 ตัวแดงๆ
สามตัวพี่น้อง เอา
ตัวแดงๆ ใจวายเลย
เออ หาได้โชคเนาะพี่น้องเนาะ หาได้โชคนำเพิ่น งวดนี้ งวดนั้นกะ งวดไอ้ 750 ก็แม่นอยู่เด้พี่น้อง ครับ งวดนั้นมา 57 แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่บ่เข้า 350 นะครับท่านผู้ชม งวดนี้ โอ้ คือว่าก่อนปีใหม่ก็ฝันมันบ่ ฝันเห็นลาวมันบ่
ฝันเห็นลาวมา เออ ลาวมากับผู้ชาย ผู้ชายผู้ใหญ่ๆ สูงๆ
เออ
แล้วก็มากอดรัด
เออ กอดรัด
กอดรัด หายใจบ่ออก
เอากะหันไปใส่ เออ
หันใจบ่ออก
เออ ไอ้ผู้ทายให้พี่น้อง
บัดนี้ก็เลยไปทำบุญตักบาตรอยู่วัด
เออ
แล้วก็เลยบ่ฝัน บัดนี้มามื้อคืนมื้อสิกลับ แล้วก็เลยฝันมื้อคืนนี่ ตอนดึกๆ ดอก
ตอนดึกๆ ติ
ยายเฒ่านั่นล่ะ ผู้อยู่เฮียนล่ะ
เออ
เพิ่นว่าเอาฝ่ามือมา เพิ่นก็เขียนนั่นเลขใส่ให้
เออ
907 ตัวแดงยังครึ่ง
เอา
อาจเพิ่นจะมาให้โชคปีใหม่ก็ได้
เนาะท่านผู้ชม 907 เลขหางเดียวพี่น้องนะครับ แต่ว่า
907 เพิ่นเขียนใส่ฝ่ามือแดงครึ่ง
เออ บ่าวเฒ่าก็ฝันอยู่เมื่อคืนนี่ครับท่านผู้ชม คืนเป็นคืนวันพระเนาะ ก็ขึ้นถวายน้ำ ถวายดอกไม้ ถวายพวงมาลัยนะครับผม ก็อธิษฐานขอโชคนำเพิ่นคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็มาเล่าสู่ฟังเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ บ่มักก็บ่เป็นหยัง ฟังไว้เบิ่งไว้พี่น้อง หาตัวเลขมันตรงใจ หาชอบจั่งหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ฟังซื่อๆ นะครับท่านผู้ชม เป็นความฝันนะครับ บ่าวเฒ่าก็ฝันว่าเมื่อคืนนี้ได้ไปจับปลาท่านผู้ชม แต่ว่าฝันเห็นเจ้าของเป็นเฒ่านะครับ ฝันเห็นเจ้าของน่ะเป็นคนแก่นะครับ เป็นผู้เฒ่านะ ฝันเห็นเจ้าของนี่แหละเป็นผู้เฒ่า ไปจับปลานะครับ พอได้ปลาค่อใหญ่พี่น้อง จับปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง จับมือเดียวนี่จับบ่อยู่นะครับ ได้กำใส่สองมือพุ้นนะครับ พี่น้องนะครับ กำใส่สองมือ จับจั่งอยู่ปลาค่อใหญ่ ฝันเมื่อคืนนี้นะครับ แต่ว่าหังแปลกคือว่าฝันเห็นเจ้าของนี่ฝันเป็นผู้เฒ่านะครับ ฝันเห็นเจ้าของเป็นผู้เฒ่า อ๋อ พี่สาวก็ฝัน หาเพิ่นจะให้โชคก่อนกลับบ้านบ่
แม่น
เออ
เพิ่นมาหาหลาน
เออ เอา ผู้คนถ่ายก็ถ่ายทางหน้าพี่น้องก็เอียงเอา เออ จังหวะนั้นก็โยงแต่ก็ยับไปทางนั้นก็ได้แหม กล้องแหม เออ เนาะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็จั่งซี้แหละ เออ เฮาก็ยับถอยมา เออ เอียงใส่จั่งซี้ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชม เพิ่นถ่ายให้ เพิ่นถ่ายให้ อันนี้มันจอเฮาอยู่จั่งซี้นะครับ ผู้เฒ่ายายมาเขียนให้
แม่น มาเขียนใส่ฝ่ามือ
เขียนใส่ฝ่ามือให้
907
907 ได้อพี่น้องเด้อ
แดงใจวาย
แดงใจวาย แต่ว่าของบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าตีเป็นจังซี่นะครับ ความฝันบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าตีนะครับ ฝันว่ากับของเป็นผู้เฒ่านี่ก็เก้านะครับ มือจับปลา มือห้า ปลาตีเป็นเจ็ด บ่าวเฒ่าตีเป็น 795 นะพี่น้อง หรือ 597 แล้วแต่ผู้มักเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ กับ 591 ที่บ่าวเฒ่าตีนะครับ ตีความฝัน นะครับ บ่าวเฒ่าตีให้สองหางนะครับ สองตัวก็ตัดเอาพี่น้อง 95 97 นะครับ แล้วก็ 57 นะครับผม แล้วก็ 91 51 แค่นั้นนะครับ บ่าวเฒ่าตัดให้อยู่ห้าคู่ เอาทายให้เพิ่นเบิ่ง ของพี่สาวบ่าวเฒ่านะครับผม ความฝันพี่สาวบ่าวเฒ่ากะ 907 นะครับ 907
สะท้อน
ความฝันพี่เฒ่าคน พี่สาว 907 ของบ่าวเฒ่าเอาอยู่ข้างหลัง ของบ่าวเฒ่าตีให้สองหางนะพี่น้องเด้อ 795 กับ 591 พี่น้อง นั่นแหละครับ ตัวเน้นคือ 95 97 91 ตัวรองคือ 75 51 นะครับ บ่าวเฒ่าตีให้สองหาง แคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชม เดินทางไปส่งพี่สาวนะพี่น้อง เดินทางไปนำกัน ชมบรรยากาศบ้านเฮากะอากาศเย็นอยู่ครับ เช้า ยามเช้าก็เย็นน้อยๆ สายมากก็ฮ้อนคือเก่านะครับผม เอา จะได้มางะ จะได้มาอีกบ่บัดนี่
อันบุญเดือน 4 พุ้นล่ะสิมาบัดนี้
บุญเดือน 4
แม่น
อ๋อ
มีนาพุ้นล่ะ
มีนา นะครับ เพิ่นว่ามีนาพุ้นล่ะครับ อาจจะได้มาครับ บุญเดือน 4 นะครับ เพิ่นก็โทรหาเพิ่นซุมื้อครับ โทรนะครับ ยามแลงแหน่ แต่ว่าก็บ่าวเฒ่าบ่ค่อยว่างยามมื้อแลง มาอีกบุญเดือน 4 ไปอยู่พุ้น หยังเลี้ยงหลานบ่อยู่พุ้น
เลี้ยงหลาน ทำงานบ้าน
เออ งานบ้านเลี้ยงหลาน อยู่กับลูกสาวกับลูกเขย
ลูกเขย
เออ มันอยู่พุ้นกับลูกสาวกับลูกเขยท่านผู้ชม
ครับ นึ่งข้าว ข้าวไว้ให้ลูกไปกินให้มันแลง
เออ เว้าดังแน่ มันจะบ่ค่อยได้ เพิ่นบ่ได้ยิน <laughs> เออ เอา นะครับ ความฝันมาเล่าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ แต่ว่าเห็นชัดบ่ เพิ่นเขียนให้ใส่มือตัวแดงๆเลย
เห็นชัดเลย
ตัวสีแดงเลย
ตัวสีแดงเลย โอ้ เขียนใส่ฝ่ามือ 907
เออ โอ้ เพิ่นเห็นชัดเด้อพี่น้องเด้อ หางเดียวนะครับท่านผู้ชม 907 ว่าซั่น แต่ว่าก็ตรงกันอยู่ได้ 97 นะครับผม ตรงกันที่ 97 เอา นะครับ ก็แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณ 3 โมงพี่น้อง 3 โมงเช้านะครับผม ก็จะไปส่งเพิ่น ที่จริงว่าพุ้นละ ว่าจะไปส่งเพิ่นบ้าน ก็เลยจะเลยไปเฮ็ดงานต่อ ให้ลูกเพิ่นมารับ ให้ลูกเพิ่นมารับอยู่สว่าง
ลูกสาวจะมารับอยู่สว่าง
จะมารับอยู่สว่าง ลูกสาวหรือลูกเขย
ลูกสาวกับหมอใน
หมอใน อ๋อ ลูกสาวกับหมอใน น้องปุ๋ยจะมาบ่
เออ พ่อไข่มุกไปประชุม
ไปประชุม
ติดประชุม ไปนั่งปุ๋ยบอกแล้ว พ่อไข่มุกบ่ได้ไปฮับแม่เด้อ เออ เพิ่นไปประชุม นางกับหมอในจะไปฮับว่าซั่น
เออ ครับ เดินทางไปนำกันพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮา เอานะครับ ไอ้เบิ่งอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ความฝันพี่สาวบ่าวเฒ่าคือหางเดียว 907 นะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็ตัดให้นั่นแหละครับผม 90 นะครับ มี 07 97 90 นะครับ สามคู่พี่น้องนะครับ หางเดียว ความฝันบ่าวเฒ่ากับสองหาง เอาสุดท้ายนี่กันได้กันเวลานะครับ ความฝันบ่าวเฒ่ากันนี่แหละครับ 795 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมัก 597 กะสับเอาหกประตูนะครับ กับ 591 นะครับผม นะครับ สองตัวก็มี 95 97 91 นะครับ แล้วก็ 75 51 ท่านผู้ชม เน้นให้สามคู่นะครับ 95 97 91 เน้นสามคู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาเนาะครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ความฝันพี่สาวหาเอฟซีเพิ่นก็ถามมา กับความฝันบ่าวเฒ่านะครับเนาะ เอา สวัสดีครับ